ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่เลียบคูเมือง ดงละครนะครับ จากทิศเหนือ จะไปทางด้านทิศตะวันออก ไปทางด้านคูเมืองทิศตะวันออกนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นทางเลียบ กำแพงเมืองดงละคร บริเวณสองข้างทางก็จะมีต้นไม้สูงใหญ่นะครับ ต้นไม้ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลย สวยงามนี่ต้นมะไฟไอ้มะเฟือง สวยนี่เป็นต้น ผลหมากรากไม้ กอไผ่สวยๆเลย เส้นทางเหมาะแก่การศึกษาธรรมชาติ หน้าฝนไม่แนะนำนะครับตรงนี้ เขามีมะม่วงป่า เดี๋ยวจะแพนไปดูต้นมะม่วงป่าสวยๆ นี่เราก็จะถึงแล้ว
นี่เหรอ
อันนี้มีต้นกระท้อนป่าเยอะด้วยนะครับ เราจะถึงคูเมืองทางด้านทิศตะวันออก บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ใครอยากมานั่งสมาธินี่วิปัสสนานี่ได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของชาวบ้านแล้วนะ
ตกใจหมด
บรรยากาศ คูเมืองนะครับ จะเป็นสวนผลไม้นะครับ เราจะออกทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จริงเขามีเส้นทางล้อมรอบเลยนะ
ไปได้เหรอ
แต่ว่า ไว้โอกาสหน้านะ
อืม
วันนี้เราจะ ออกก่อนนะครับออกทางด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับบรรยากาศคูเมือง เรากำลังจะขับรถผ่าน คูเมืองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ ดงละครนะครับ บรรยากาศดูนะครับบรรยากาศโอ้โหแบบ เข้มขลังมากเลยนะครับผม นี่ครับ ดูเส้นทางนะ ดูเส้นทาง ดูร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำสวยๆนะครับร่องน้ำโบราณนะครับ ร่องน้ำลึกๆนะครับ ส่องมาด้านนี้สิ นะครับ เราก็จะกำลังจะขึ้น ผ่านคูเมืองชั้นนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคูเมืองชั้นนอก ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ จะมีสระน้ำอยู่ด้านไหนเนาะสระน้ำแสดงว่าเขาถมไปแล้ว น่าจะอยู่ฝั่งนี้ มีทั้งหมด4สระน้ำ สระน้ำทิศตะวันออกแสดงว่าถมไปแล้วเนี่ย ถมไปแล้วโอเค ปิดจ็อบได้